ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ มาพูดถึงเรื่องที่เมื่อวานที่เป็นหนี้เนาะก็คือ ที่ดิฉันได้พูดถึงหนี้เสียหนี้ไม่เสียจากประสบการณ์ตัวของฉันเองที่ได้ อัดคลิปให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ในการที่กระบวนการบริหารจัดการหนี้ของดิฉันเนาะค่ะวันนี้ก็มาพูดถึง การ ที่จะหารายได้อย่างไรเนาะสำหรับคนที่เป็นหนี้เยอะ คนและก็คนที่เขาเป็นหนี้น้อยมันจะแตกต่างกันนะคะสำหรับคนที่เป็นหนี้เยอะเราต้องขยันกว่าคนที่เป็นหนี้ น้อยเนาะเพราะยังไงล่ะภาระเราเยอะแยะไอ้เขามีแค่1 2 3แต่เรามี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะต้องขยันและก็ต้องขยันหลายๆเท่ากว่าเขาและก็ต้องหาเงินหลายๆลู่ทางกว่าเขาใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ว ขนาดหนี้สินเรายังเป็นหนี้ตั้งหลายช่องทางอ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว ที่เราหาเงินเราก็ต้องหาหลายช่องทางใช่ไหมคะ อะไรที่มันเป็นเงินเป็นทองอะไรที่มันเป็นรายได้ เราต้องทำเราต้องหาเราต้องขยันเราต้องอดทนมากกว่าคนที่เขา เป็นหนี้น้อยและเขาไม่เป็นหนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาตรฐานที่จะไป ดูเขาหรือว่าไปเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอาตัวของเรา เราต้องนึกตลอด ดิฉันเอาตัวของดิฉันเป็นตัวอย่างนึกตลอดว่าฉันเป็นหนี้นะ ฉันจะมาอยู่สุขสบายเหมือนกับคนอื่นไม่ได้ที่จะมาเฮฮาที่จะมาปาร์ตี้อะไรไม่ได้นานๆครั้งได้โอเคแต่เราอ่ะเราต้องมีวินัยในการที่แบบเป็นหนี้อ่ะเราต้องใช้เขาอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมา มันคือเรียกอะไรอ่ะมันจะมาสนุกสนานเฮฮากับเขาไม่ได้อ่ะมันถึงเวลามันจะต้องไปทำงานมันถึงเวลาต้องหาเงินและการหาเงินมันก็คือช่องเดียวมันไม่ได้มันต้องหลายๆช่อง ทำไมล่ะคะ นี่เรายังมีหลายช่องเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาอะไรที่มันเป็นเงินเป็นทองเราก็คือ หาหมด มันจะได้เล็กได้น้อยจะได้มากได้น้อยก็ช่างมันนี่คือการที่เราหาเงิน ค่ะแต่เราต้องขยันกว่าคนอื่นเขา พูดถึง คนในครัวเรือนของเรา เราก็ต้องมาคุยกัน เราเป็นหนี้กันเราเป็นหนี้นะเราต้องเดินไปด้วยกันอะ เราต้องช่วยกันอะอะไรที่ประหยัดได้อะไรที่เซฟได้เราก็ต้องช่วยกันอะประมาณนี้ สมมุติว่าสามีออกหางาน หาเงินคนเดียวภรรยาอยู่บ้านภรรยาก็ต้องมีการ ทำยังไงที่จะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนทำยังไงที่จะมีรายได้ เสริมทำอย่างไรที่ จะ เซฟอะไรที่ ไม่จำเป็นตัดอะไรที่ออกอะไรที่ไม่จำเป็นออกประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือพูดง่ายๆเราต้องมาคุยกัน สำหรับ คนที่มีครอบครัวเราต้องมาคุยกันลูกเต้าเราก็ต้องมาคุยกัน ว่าเราจะ เดินไปยังไง เราจะยังไงยังไง เราต้องคุยกัน เราก็คือไม่ใช่แบบ สามีหา คนเดียว สามี เขาเรียกว่าอะไรอะ สามีหาคนเดียวภรรยาหาคนเดียว save คนเดียวประหยัดคนเดียวแต่คนในครอบครัวแต่ไม่ได้ช่วยอะไรกันเลย มันก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาคุยกัน ในการที่แบบ เราสถานะตอนนี้เราคือเป็นหนี้นะเราก็คือ จะทำยังไงให้มัน ใช้หนี้ให้เขาให้หมดประมาณเนี้ยพูดถึงว่า ถ้า เรา ช่วยกันประหยัดช่วยกันลดค่าใช้จ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยไอ้ตัวเนี้ย มันก็สามารถที่แบบ เอาตัวเนี้ยมาใช้หนี้ได้ค่ะนี่จากประสบการณ์ของตัวดิฉันเองนะคะที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าคนที่เป็นหนี้ก็คือพูดง่ายๆคุณต้องขยันมากกว่าคนที่ไม่เป็นหนี้และเป็นหนี้น้อย เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่ทำเป็นเงินเราก็เป็นเงินเป็นทองเราก็ต้องทำหมดค่ะ แล้วก็ให้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเราประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีสาระ ดีๆ ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆเนาะ ก็คงจะ พักคลิปไว้แค่นี้ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้เพื่อนๆอัปเดต เพื่อนๆอยากจะรู้อะไร เผื่อดิฉันมีความรู้หรือดิฉันไปหาความรู้ที่อื่นมาให้เพื่อนๆเนาะ สำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ดิฉันก็ขอฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยดิฉันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ